สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Watch My Channel วันนี้กลับมาอีกครั้งกับช่วงไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า
WatchWhy Channel ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า
ถูกต้อง ไม่ใช่ติ่งวันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
วันนี้นะคะถึงเวลาของ
เออ
โฟร์ อีฟ อีกแล้
เย้
ว
ว้าว
คือทำจะเป็นติ่งแล้วทุกคนทุกคนตามดูก็น่าจะรู้เนาะ
ถูกต้องจ้า
ตอนนี้ก็คือน้องปล่อยเขาเรียกว่าอะไร
จริง
Dance performance ออกมาสองเพลงนะคะเป็นอะไรที่ตื่นตาตื่นใจแล้วก็ทำลายแตกมากๆ
Dance Performance สองเพลง
ก็เลยรู้สึกว่าโอเคเรา
เนาะ
จริง
ขอแทรกคิวในการมาทำหน่อย
จริงแม
ปังปังปัง่ปัง
นะคะ จัดไปจุกๆสองเพลงเลยนะคะทุกคนก็
อืม อืม
ครับ
คือทั้ง Forever แล้วก็เพลงใหม่ที่ยังไม่เคยเห็น Perf เลยก็คือเพลง
ครับ บอม
Bomb
เย้
บอม
ไปไปดูกันดีกว่านะครับสำหรับ
ใช่ซึ่งทั้งสองเพลงก็เป็น track ในอัลบั้มน้องนั่นแหละนะคะ
ใช่ เพลงในอัลบั้มเนาะ
ไปจ้า Forever
อู้ อู้
เออไฟฉ่ำมากเลยอ่ะ
อู้
แต่
แซ่บ
มากเลยอ่ะ
แซ่บมาก
จริง
โอ้ยจะเรียนดีอ่ะ
ต้องให้จริงอ่ะถ้าเต้นแบบสุด สุดปัง
โอ้ย
หน้าดี
อู้
อายเนาะ
ไม้สวยมาก
จริง
เขาสวยจังเนาะ
อ่ะอายมาลูก
วิชวลวิชวล เออฝ้ายน่ารัก
ไปดี
เต้นทุกคำจริงๆอ่ะ
เออ
จริง
ว้าว
inner น้องดีทุกคนเลยอ่ะ
จริง
เท่มากเป็นผู้หญิงที่เท่มากเลย
จริงน้องแซ่บ
โอ้
โอ้
โอ้โอ้
โอ้ มาตรฐานสูงมาก
เพื่อนเต้นแล้วเพื่อนบอกเต้นแล้ว
แกะลายเหรอ
เออ
ใช่ใช่
พอชมพูส่งมากเลยอ่ะ
อืม
เนาะ
เออ
โอ้ย
แตกมาก
ทำคือเยอะไม่ไหวอ่ะ
ไอ้นะ จริง
อีโดนถ้าเราเต้นทุกวันเราต้องผอมแน่เลยว่ะ
ใช่กูก็ว่ามึง
จริงมึงเต้นเพลงโฟร์อีฟแบบมึงผอมแน่
เอามาเรามาแกะเรามาแกะลาย
มันเหนื่อยอยู่นะ
จริง
แล้วว่า challenge ไงสัตว์อยาก ได้
เดี๋ยวเราคาดหวังอีเหี้ย
กูขอถอนตัวออกเลยคนแรก
โอ้ยมึงอยากไปเต้นที่ร้านอะ
ขยับตัวทุกจังหวะ
จริง
นี่ก็เป็นอีกวงที่แบบ choreograph การซีนกัน
มึงป้ายเต้นแบบโอ้โห
มึงมันคือ long take อะเนาะแบบ
ใช
จริง
่ ต้องเหนื่อยแค่ไหนอะ
ต้องแข็งแรงมาก เออ
แล้ว inner น้องดีมาก
เออ
โอ้โห
เออ
สับมาก
อ่ะเอ
เปรี้ยวมาก
อ่
อ
เออ
เออ
า
มันมีภูมิใจหนึ่ง
โอ๊ย
ไป
ไปเดี๋ยวไปดู
ไป
อีกเพลงหนึ่งที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน
อันที่สองก่อนแล้วค่อยพูดทีเดียวเนาะ
เออเราเคยฟังเราเคยฟังแต่ยังไม่เห็นเพลงไม่เห็นเพลง
เลย เออเราไม่เคยฟังเพลงนี้แล้วก็ไม่เคยเห็น Perf ด้วย
บอม
แต่เราชอบเพลงนี้นะเพลงนี้
ไป
ขอลองฟังกันสักหน่อย
โอ๊ยทำน่ารักจังเลยอ่ะ
อันนี้ ซี จี ดี
กูเต้นตามอีกแล้วหนึ่ง
น่ารัก
โห
โอ้โหสับมาก
เต้นหนักมาก
มึงเต้นแบบ
เต้นฉ่ำอะ
สัก
โอ๊ยทำซีจีน่ารักเนาะ
ว้าว
มึงมาตรฐานสูงมากขอร้อง
บาร์สูงมาก
เออ
ว้าว
โอ้ยสมวัยมากเลยอ่ะ
เออ
เอาล่ะอีโดนมา
อ่ะย่ามึง
โอ้ยเพลงน่ารัก
บอมบอม
โอ๊ย
ไม่สวยจังวะ
ไมค์สวยชอบไมค์มาก
โอ้ยเอ้าไม่ผอมได้ไงวะ
โอ้ยท่าเต้นน่ารักเวอร์
ชอบเพลงนี้ชอบเพลงนี้
เออ
โอ้
เอาโดนไป
บอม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 
โอ้ยสับมาก
ว้าว
มองชอบ
ชอบมากไปเอก
เออ
เลิศ เออ
โอ้ยแซ่บมาก
โอ้ โห
เออ
สวยมาก
สวยมากโลก
สวยมาก
ไปเอก
หน้าแบบจึ้ง เออตัวเลยบ้างมามามา อ่ะมึงเป็นใครดีอะดน
จะเป็น
ถ้าพี่เลย กูจะเต้นยังไง
ไหวแม่
โห
ไปอ่ะ
โอ้ยโอ้ยแซ่บมาก
แซ่บมาก
เออ
ปามปาราปามปามมา มาไอ้ฝ้ายน่ารักอ่ะชอบฝ้าย
แล้วเต้นโคตรแข็งแรง
จริง
ลายแน่นมาก
จะรามปามปามโอ้สวยมาก
โอ้ยตัดต่อดีสัตว์
จริง
หืม กูภูมิใจหนึ่ง
สะใจ
แตกตายแตกแตนเวอร์
ขนลุกอ่ะอยากเห็นอีกเยอะๆอ่ะ
ว้าว
มึงเป็น เอ็ม วี ได้เลยนะ
ใช
จริง่
ไปมามึงเป็นใคร
โอ้ my god
ปะปามปาม จ้าจ้าจ้า เออ นั่น
อ่าไป
โห
กับเปลี่ยน blocking ฉ่ำอยู่นะ
จริง
ไป
เออ จึง
แซ่บม
ชอบ
โอ้ย
าก
โอ้ยน่ารัก
แตกแตน
น่ารักโอ้ยเขาน่า
โอ้ย
เลิศ
ฉ่ำม
แซ่บ
เอ็กซ์ โอเอ็กซ์
าก
โอ Entertainment
Entertainment
เอ้ย
แซ่บมาก
บริษัทในเครือ
สตูไหนอะขออยากอยากไปเต้นบ้าง
ภูมิใจสตู
อืม
ค่ะ
สตูไหนคะ
เบิร์กพอยต์ค่ะคนขับรถไปเลยค่ะนู่นเลยค่ะ
เอ อ
สตูไหนคะบอกเขาไปสิคะ
ขับรถไปไกลมากค่ะ
ตูเบอร์ไหนตูเบอร์ไหนคะ
ไว้อย่าบูอย่าบูเลเจ
ก็ต้องปกติค่ะไม่ได้บูลลี่จี้แต่ขับรถไปไกลแค่นั้นเองแค่บ้านกู
ก็ไกลอยู่ก็ไกลอยู่ก็ไกลอยู่ ปทุมธานีนะคะทุกคน
ค่ะนั่นแหละ
แซ่บมาก
มาตรฐานสูงมากแม่
โอ้โหแบบ
เต้นเน็ตแล้วต้องจิบน้ำเลยใช่ไหมคะ
แต่
กูไม่ไหวแล้วค่ะมันเหนื่อยเหมือนกันนะสองเพลงอะ
มึงนั่งดูยังเหนื่อยชอบมาก
เออ
เพื่อนกูก็เอ็กซ์ไซส์ไปด้วย
เพื่อนกูไม่หยุดเพื่อนกูไม่หยุดเต้นเลย
ก็ถ้าแฟนๆถ้าเห็นว่าน้องแต้วคนเดียวก็
เพื่อนกูแกะท่าหนึ่ง
กูต้องสะกิดเหรอกูต้องแบบเต้ยแบบอะไรมึงดูดิมึงดูสิอะไรอ่ะ
เออ
ครูกำลังแบบโฟกัสน้องๆอยู
แบบอะไรมีอะไร
เอ่อ
มึงดูสิมึงดูเพื่อนมัน
เพื่อนมึงอ่ะอยากเป็น 4EVE คนต่อไปแล้วไอ้สัตว์
อยากเป็น 4EVE คนที่แปดนะคะ
คนที่แปดแล้วไงคนที่
ใช่คนที่
โอ
แปด
แปด
เคโอเคโอเคโอเค
ขอแล้วไง เออ
โอ้ยเอ็นดู
ชอบนะเราว่าแบบ
แซ่บมากแซ่บ
มาตรฐานมาตรฐานเลย
ใช่จะบอกว่า
มาก
ถ้าให้เรื่องเพลงเนี่ยเนาะให้เราให้
มาตรฐานสูง
บาร์สูงมาก
เรื่องเพลงเรื่องเพลงคือดีมากแบบไม่มีที่ติเลยเรื่องเพลงเรื่องเต้นอะไร
ใช่
เต้น
อย่างเงี้ยแบบแล้วก็เราอ่ะชอบแบบขอชมผ่านพี่แบบพี่แบบพี่ choreograph แล้วกันพี่
อืม
ครับ
ขอชมไปเลยแล้วก็แบบเราว่าพี่เขาเป็นคน energy ดีมากเลยอ่ะแบบเราเราบอกก่อนนะสองเพลงนี้เราได้ทำเบื้องหลัง
อืม อืม
มีโอกาสได้เข้าไป
ครับ
collab
เป็นส่วนหนึ่งใช่ไหม
แล้วกันมีส่วนหนึ่งแล้วกันอะไรเงี้ยแล้วแบบว่าเราอ่ะได้เห็นพี่โอกาคือเป็นคนตั้งใจมากคือดูหน้าจอตลอดเวลาว่าเออ
อืม
perf น้องยังไงน้องเต้นยังไง inner เป็นยังไงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเขาเขาตั้งใจทำงานแล้วเป็นคน energy แบบ feel feel เดียวกับเราที่แบบว่าเป็นคนแบบเป็นคนที่แบบ
แบบเพลงเลยใช่ปะเพลงใน
energy เยอะอ่ะ
อืม
เป็นคนที่แบบว่าไปสุดเป็นคนทำอะไรเต็มที่เป็นคนที่รู้สึกว่าเออเราชอบคนแบบนี้เราชอบคนแบบพี่
อืม อืม
choreograph ที่แบบว่าใส่เต็มที่อ่ะเออแบบวันนี้เหนื่อยช่างมันแต่ว่า
อืม อืม
สุด
งานต้องดี
อันเนี้ยต้องให้เอองานต้องดีมีคือเขาไม่เคยแบบออกนอกจอเลยอ่ะเหมือนแบบเขาก็ดูตลอดช่วย
งานดี
โฟกัสกับ
น้องดูโฟกัสกับงานตัวเองอะไรเงี้ย
โฟกัสน้อง
อืม
เพราะการถ่ายอันเนี้ยมันไม่ได้เป็นถ่ายแบบ หนึ่งถึงสามเหมือนสมมตินาทีหนึ่งตั้งแต่ต้นจนจบอะเขาไม่ได้ถ่าย
อืม
long take อย่างนั้นนะคือ
อืม
อืม
เป็นการถ่ายที่ถ่ายแล้วหยุดถ่ายแล้วหยุดก็จริงแต่ว่าเขาใช้หลายมุมอะมันใช้หลาย
ครับ อืม
อ่าอ่าใช่
รอบมันใช้หลาย take มากมันใช้หลายแบบ
ที่เราเห็นใช่ไหม
คือค่อนข้างใช้เวลาคือเราแต่งหน้าตั้งแต่ประมาณบางบางบางวันอะเราแต่งหน้าตั้งแต่แบบหกโมงเสร็จเที่ยงเงี้ย
อืม
อืม
เออบางทีเจ็ดโมงเสร็จเที่ยงเงี้ยแต่หลังจากนั้นอะคือแบบหกชั่วโมงอะคือน้องต้องเต้นตั้งแต่แบบประมาณแบบ เที่ยงเป็นต้นไปจนถึงแบบบางอย่างเพลง
on set ยาวอืม
Bomb เนี่ยน่าจะเสร็จประมาณสามทุ่มมั้งสองทุ่มสองทุ่มสามทุ่มอะไรเงี้ย
อืม
เขาน่าจะเต้นเป็นสิบสิบรอบ
เออแต่ว่าเพราะว่ามันถ่ายสองชุดไงมาเป็นสองชุดด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่คือเราเราให้เราให้น้องด้วยนะน้องเป็นคนแบบ
อืม
energy ไม่ลดเลย
โอ้ยน้องเก่งจังเลย
พอ อาถามว่าน้องเหนื่อยไหมเราเชื่อว่าน้องเหนื่อยเราก็
อืม
แบบหลังหลังหน้างาน
แต่น้องเต็มที่เนาะ
แต่
หลังกล้องอาจจะแบบ
อืม
มีมีเหนื่อยกินน้ำนั่งพักบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าอยู่ในหน้ากล้องปุ๊บอะคือ energy น้องแบบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
เต็มที่
แต่ทีม
แบบ
เต็ม
สปิริต
เต็มตลอด
ที่
แม่งดีมากอ่ะ
เวลาเออเราเราให้น้องเรื่องการแบบ
inner ดีมากทุก
จริง
จริงๆเราเราชอบมากอะไรอย่างเงี้ยแบบ
คนอะ แล้วก็อย่างที่เคยบอกก็คือเต้นทุกคำก็คือทุกคำจริงๆ
เออ
คือไม่
อืม
ใช่
เห็นท่อนไหนไม่ขยับตัวทุกคน
เบเบ้ก็เบเบ้เหอะ
เออจริง
จริง
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปนี้แหละออกกำลังกายได้
คลิปออกกำลังกายได้เลยนะ
เต้นเปลี่ยนเปลี่ยน
จริง
โอ้ยร้องแบบ
position กันโอ้โหแบบเต็มที่
ๆอืม
จริง
จริงเต้นแบบ
สุดๆมาก
แล้วเพลงทำให้เราตื่นตัว
นะ
โอ้ใช่
มากโอ้โหแบบ
เพลงดี
เพลง
อยาก
ดีม
บอมดีมาก
เราอยากเต้น
เออเพลง
าก
ตา
บอมดีมาก
เพลงบอมดีมาก
มมาก อยากเต้นตามมากทุกคน
อืม
อยากดูกีฬาสีแล้วต้องต้องมีบอม
คือรู้สึกว่าแบบเออนี่มันน่าจะปลุกเขาเรียกว่าจะปลุกระดมมันน่าจะปลุกกระแส
ใช่
แบบให้ T-pop บ้านเรามัน
ทิปป๊อป
กระเพื่อมตื่นตัว
เออเพราะว่ามันคือคือ perf เขาดีจริงๆอันนี้ก็ชื่นชมนะเรารู้สึกว่ามัน สมสมการอวยของเรามากๆคือน้องมาตรฐาน
อืม
อืม
สูงจริงๆ
อืม
ทุกคนบาร์สูงมากอันเนี้ย
จริง
เนาะ
อันเนี้ยเรารู้สึกว่ายิ่งเรามีวงที่สามารถที่จะพัฒนาเขาเรียกว่าอะไร skill เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆทุก
มัน
อืม
curve ทุก
ก็เลยจะ drive ทุกคนด้วยอ่ะ
curve อ่ะมันก็จะทำให้ทุกคนในวงการอ่ะพัฒนาตัวเองตามไปเรื่อยๆตามไปเรื่อยๆแบบแล้วมันก็จะไปถึงจุดที่เราแบบฝันใฝ่ให้
อืม จริงจริง
T-pop มัน mass มัน
จริง
จร
global มัน
ิง
ใช่
worldwide มากขึ้นอ่ะ
จริง
อย่าง Dance Performance เนี่ยน่าจะเป็นวงแรกเลยไหมที่มีอะไรแบบเนี้ย
อื ม
น่าจะไม่
เรา
ไม่แน่ใจ
แน่ใจ
เอออัน
ไม่
อ่
แต่เนี้ยคือไม่
แน่ใจ
ะ
แน่ใจถ้าเกิดผิดก็ต้องขอโทษด้วยแต่แบบเพิ่งเคยเห็นจริงๆอ่ะ
แต่ถ้าเกิดเป็นแบบในสตูอ่ะก็จะที่ที่รู้สึกเห็นอ่ะเราจะมีเราเห็น
อืม
โฟร์ อีฟ นั่นแหละแล้วบอกว่าเออตอนแรกเราอ่ะตอนแรกเราเขาติดต่อมาใช่ไหมเราก็ตกใจว่าเออทำอะไรเป็น
อืม
เอ็ม วี เหรอคะอะไรอ๋อไม่เป็นแบบเหมือนแบบ dance dance
Dance
โหนี่คือเป็น
performance อะไรเงี้ย
เอ่อในสตู
เอ็มวี ได้เลยนะคะเนี่ย
ใช่แล้วแบบอ๋อโอเคโอเคนู่นนี่เราก็ไม่คิดว่าออกไปเป็นยังไงเพราะว่าเรา
ใช่
อืม
อ่ะแทบอย่างที่เตยบอกเราแทบจะไม่ค่อยได้เห็นเลย
ใน
ใช
ที่แบบว่าเป็น
วงในเพลงไท
่
เป็นแบบในใน
ยใช่ไหม
T-pop ที่จะออกมาเป็นแบบสตูที่เป็นสตูสียิงเจลสียิงสีอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่อย่างที่เราเห็นมากๆก็คือแบบ K-pop ที่จะ
ใช
ใช่
ใช
มีอะไรแบบนี้แต่
่
่
เคป๊อปคือ
เรารู้สึกว่า
ชุมสตูดิโอเอยอะไร
ชุมชุม
เรารู้สึกว่าแบบมาตรฐานสูง
เอยอะไรเงี้ยมีเยอะ
มาตรฐาน
จริงๆ
ใช
สูงมาก
อย่างที่เพื่อนบอ่กคือ
บายอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ โฟร์อี
เออ
ฟ
ทุกคนถ้าเกิดแบบมันมันคือแรงขับเคลื่อนอย่างที่ทุกคนพูดนั่นแหละว่ามันจะทำให้วงอื่นๆที่จะคลอดตามมาหรืออะไรใดๆก็ตามในในประเทศเรามันแบบ
อืม
ดีขึ้นไปอีกเรื่อยๆ
อืม
มันเป็นสัญญาณที่ดีที่บอกว่าเด็กไทยเราเก่งแล้วก็ production เรา
เออ จริง มาก
ใช
ดี
ใช
อันนี้
จริง่
่
คืออันนี้คือเรารู้สึกว่าเราเป็นกระบอกเสียงที่อยากจะบอกต่อ
จริงจริง
message นี้แหละว่า
อืม
อืม
เฮ้ยเราไปถึงมาตรฐานนี้ได้แล้วนะ
อืม
เราขาดแค่แรงสนับสนุนจากทุกคนแค่
จริง
ใช
นั้นเอง
จริงจริ่งอันนี้เราเห็นด้วยเลยเราอยากให้แบบว่าเหมือนเหมือนประเทศไทยโดนถูกสนับสนุนด้วยบ้านเราเองด้วยคือ
อืม
เราว่ามันที่บ้านเราอาจจะไม่ได้ทำหรือไม่ได้ไม่ได้มีประสบการณ์มากเราเราจะไม่จัดอะไรเลยที่สิ่งที่มันทำออกมาแล้วแล้วทำไมเรารู้สึกเอ๊ะหรือเด็กๆหลายๆคนที่ทำออกมาแล้วรู้สึกก็บ้านเรามันทำไม่สุดแต่มึงคือเราบอกเลยว่ามันมันไม่มี
อืม
experience ให้เราแก้ปัญหาเลยเว้ยการทำงานมันต้องมีการแก้ปัญหามีมีการ
อืม
record ปัญหาทุกๆอย่าง
มีการเรียนรู
เรียนรู้้
ใช่มันมันถึงมันถึงจะเกิดการพัฒนาหรือการที่ทำให้รู้สึกว่าเออมันมีเราว่าเราบอกเลยว่าบ้านเราอ่ะมีบุคลากรที่เบื้อง
ถูก
เราว่าคนไทยเก่งมากนะซี
หลังอ่ะ ที่ค่อนข้าง
จี แบบแน่นเก่งทุกคนเลย
ที่ค่อนข้าง แบบทำได้ดีเลยอ่ะเยอะมากๆแล้วว่าหลายๆคนเลยแต่ว่าอาจจะโดนถูกจากว่าแบบความไม่เข้าใจหรือความที่เราถูกถูกสอนมาอีกแบบอะไรเงี้ยมาให้มันไม่เหมือนกันซึ่งรู้สึกว่า
อืม
ไอ โฟร์ อี เป็น reference ได้เลยที่แบบเนี่ยมันมีมาแล้วเว้ยมันกำลังมาแล้วคือหลายๆคนที่อยากจะแบบสานฝันตัวเองให้ให้ไปเป็นไอดอลหรืออยากแบบบาง
อืม อืม
อืม
คนไม่ได้ถนัดที่จะต้องมาเป็นนักร้องเดี่ยวอะเราอยากเต้นเราชอบเต้นเราชอบ
อืม
อืมเป็นแล้วเขา perform
มี performance อะ
อืม
เราว่าหลายๆคนนะตอนเด็กๆเรายังชอบแบบการที่แสดงออกการที่ทำโชว์อะไรแบบได้คือการไปซ้อม lead เต้น lead ในยุคเราอะมึงแต่
อืม หรือ cover อะไร
cover
เต้น
อย่างงี้ใช่ไหม
cover เต้น
cover
dance
cover อะไรแบบเนี้ยแต่ตอนเนี้ยเราเราได้เป็นศิลปินเองแล้วเว้ยคือเราว่าเราเราว่าดีใจแล้วแล้วน้องแบบแล้วน้องเป็น
อืมเป็นแรงขับเคลื่อนหนึ่ง
reference ได้ทุกคนทุกคนมี energy เป็นของตัวเองแล้วเราพูดได้เต็มปากที่แบบ
อืม เป็น young generation ที่ character ไม่เหมือนกันเลยอ่ะ
ใช่
จริง
อาจจะไม่ได้เจอบ่อยแบบไม่เพิ่งมาเจอในเดือนนี้ที่เราอาจจะทำได้ไป
จริง
collab กับน้องหลายงานเราบอกกันว่าเราอ่ะได้ทำแบบครึ่งหนึ่งเพราะว่าคือด้วยความว่าคือ โฟร์ อี แบบ
อืม
มีมีทีมงานของเขาอยู่แล้วด้วยคือ Workpoint อ่ะมี มีทีมมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วเราอะแค่ได้เข้าไปร่วมเหมือนแบบว่า
อืม
ร่วมแจมนี้ใช่ไหม
เออเราเคยได้ไปเจอน้องที่ cast
อืม
ที่ถ่ายหนังสือมา
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาน้องเหมือนน้องก็ชอบใน styling ในการแต่งหน้าเราแล้วก็เลยแบบเออแบบ เออพี่ผู้จัดการอะคือเขาก็เลยชวนบอกว่าเออลองลองมาได้ไหมลองเข้ามาได้ไหมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เออโอเคดีใจนะเพราะเราอะเป็นคนหนึ่งที่ชอบ
ได้รับโอกาสใช่ไหม
girl group
อืม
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 เออแบบเป็นคนชอบเพลง
เออ
girl group อยู่แล้วคือแบบกระเทยอย่างมึงคือไปร้านเหล้าก็ต้องแบบต้องเต้น
ใช่ อืม ชอบเต้นกระกบ
girl group ป้าอะไรอย่างเงี้ยคือหรือแบบต้องดู
เออ
ถ้าเพลงบอมขึ้นในร้านอะไว้
โชว์แบบ
บอมบลอมบอมบอมไป
เออ
บอกเลยว่า
บอบอ
เลย
เคลียร์ที่เคลียร์ที่ค่ะเคลียร์ที่เดี๋ยวนี้ค่ะ
โต๊ะ โต๊ะพังมึงคือแบบจริงต้องแบบ
โอเวอร์โซก็ต้องเปิดแล้วนะ
จร
จริงก็ต้องมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วซึ่งว่าพอเราได้ไป
ิง
collab ดีใจมากคือถึงเราอาจจะไม่ได้ใช้ทีมเราเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดก็จริงแต่ว่าเออได้มีส่วนร่วมก็โอเคเพราะอย่างน้อยก็เราก็ได้ไปเรียนรู้งานได้เจอน้องอะไรอย่างเงี้ยอย่างเพลงแรกอ่ะเราแต่งสองคนเองมั้งเราแต่งแค่ฮาน่ากับตาออม
แต่ก็ได้มีส่วนร่วม
เห็นหน้า
อืมเห็นหน้า
เออแฮนนาแฮนนายังน้องชื่อผิดอยู่เลยครับพี่ขอโทษด้วยแต่ว่าน้องชื่อแฮนนาแฮนนากับแฮนนากับตาออม
อืม เห็นหน้า ค่ะ
ค่ะนั่นแหละพูดชื่ออีกแก
อืมโสจึ้งมาก
นะคะสองคนนี้อะไรเงี้ยแล้วก็อย่างเพลงสองอ่ะเราแต่งสามสามคนไหมวะ
สามลุกเหรอสามคน
สามคนก็จะมีโจรินแฮนนาแล้วก็ตาออม
อ่า
อะไรเงี้ยคือได้ไป
อืม
collab นั่นแหละเพราะว่า
โอ้ยน้องตาออม
คือได้ไปได้ไปร่วมอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเออแล้ว inner น้องอ่ะที่ตอนแรกเราไปเรากลัวมากเรารู้สึกว่าเราไม่รู้ว่าน้องอ่ะมี character เป็นคนยังไง
อ่า
อืม
เราเคยพูดกับเพื่อนว่ามึงน้องจะเป็นยังไงวะนู่นนี่นั่นจะยังไงจะ
อืม
get ไหมวะนู่นนี่นั่นต่อพอไปจริงอ่ะน้องเป็นคนแบบ
น้องน่ารักมะน่ารักน้องมะ
น่ารักมากเป็นคน
ไหม
energy เยอะมากแล้วเราอ่ะชอบเราชอบทำงานกับศิลปินแบบนี้
น่ารักมาก อืม
อืม
เราขอชมเลยเรารู้สึกว่าเราชอบทำงานกับคนที่มี energy ที่รู้สึกว่าไม่ได้ negative จนแบบทั้งหมดอ่ะคือ
อืม
อยาก
น้องเป็นคนแบบว่าอะไรก็ได้ทำเลยพี่มาเลยเรามี reference ยังไงเรามาคุยกันนู่นนี่นั่นมาคุยกันได้
ทำมา
เหมือนเขา
อะไรอย่างเงี้ย
สนุกใช่ไหมอืม
เขาก็แชร์กับ
ใช่อะไรอย่างเงี้ยแล้ว
เมคอัพ
แล้วน้องอ่ะเราแบบเราพูดอะไรเราลอง get get ป่ะเพราะว่าในวงก็คือมีติ่ง เอ็น ซี ที
เออ
เข้าใจป่ะก็ได้มีเรื่องเมามีเรื่องอะไร
อืม
อ่าบรรยากาศการทำงานก็สนุก
อย่างเงี้ยเออแล้วแบบพอ พอได้เจอกับน้องอ่ะเรารู้สึกว่าอยากให้น้องดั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 งไปอีกเพราะ
อืม
พอน้องน่ารัก
ว่าน้องน้องพร้อมเป็นวัตถุดิบที่โคตรพร้อม
จริง
อืม
เหลืออย่างเดียวคือคนสนับสนุนที่
ยิ่งปรุงยิ่งอร่อย
อืม
สนับสนุนให้น้องมีคนรู้จักมากกว่านี้
ไปได้ไกล
อืม
คือตอนนี้น้องยัง
อืม
niche อยู่อะมึงยังไม่ยังอยากให้น้องโดน
อ่าอ่าเข้าใจเข้าใจ
แมส
แมส
แบบ mass ไปเลย mass แบบทุกคนรู้จักโฟร์อีฟ
อืม อืม
หรอ
อืม
มา
เราว่าเริ่มแล้วนะ
เริ่มแล้วจริง
จริงมันต้องมีแน่นอน
ตอนนี้มีแต่กระแส
มันต้องมีวันนั้น
โฟร์อีฟ เยอะ
มัน
แน่
มากเราเห็น
ต้องขอแรงสนับสนุนจากทุกคนนี่แหละ
จริง
ใช
รวมถึง
ๆจริง่
พวกเราเองด้วยเนาะ
นะคะ
ใช
ที่ต้องแบบช่วยส่นับ่
ใช
อืม
สนุน TPOP ให้ได้แบบ
อืม
อยากให้ไปปังๆเลยนะน้อง
ไปไกลๆใช่
แล้วว่าน้องอยู่ถูกที่ด้วยเพราะว่า
อืม
production อันนี้กล้าพูดว่าลงทุนจริงๆ เป็นเป็นอีกหนึ่งทีมที่ตั้งใจมากมากๆกับวงน้อง
จริง
อืม
นะ แล้วเรารู้สึกว่าเอออย่างน้อยที่สุดแบบน้องมีแรงขับเคลื่อนไปแล้วอะตอนนี้มันขาดแค่แรงสนับสนุนจากทุก
อืมอืมใช
อืมผลักน้
คนที่
่
องไปไปให้แบบถึงฝั่งฝันเนาะ
เพราะว่าตอนนี้คือทุกคนเห็นจาก Perf ก็รู้แล้วว่ามันพร้อมแล้ว
ศักยภาพพร้อมมาก
มันขาดแค่คนมาดูแล้วบอกต่อไปเออคิดออกไหมเพราะฉะนั้นก็นั่นแหละค่ะ
แบบทีมเขาแข่งแล้วอ่ะ
ใครที่แบบเป็นแฟนๆวงนี้เนาะฝากด้วย
เอาให้สุด
จริง
ฝากพออายทุกคนให้กำลังใจน้องกันต่อไปเรื่อยๆเนาะในอนาคตน้องอาจจะมีอะไรออกมาอีกก็คือ
ใช่ ใช่ครับเย่ เดี๋ยวเราก็รอดูกันต่อมา
ใช่ตามให้
รอดูเลยค่ะ
เออ
ตามให้กำลังใจกันด้วยนะทุกคน
จริง
ก็หวังว่าฟอยทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะสุดท้ายนี้
อืม
ครับผม
ก็จากกันก็อย่าลืม
กดไลค์ค่ะ
กดแชร์ค่ะ
กด subscribe ครับ
กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะครับ
ติดตามพวกเราเหมือนเดิมอีก สาม ช่องทางทั้งทาง Facebook Twitter Instagram ชื่อ
WatchWhy Channel สำหรับวันนี้พวกเราทั้ง ห้า คนขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับบ๊ายบ
ครับบ๊ายบา
บ๊ายบา
า
ย
ย
ย
ไป
ปอมปะดำปอมปอม
รับสมาชิกเพิ่มไหมคะ?